วันนี้เรามีหัวไชเท้าหัวใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาทำเมนู หัวไชเท้าดองแบบเกาหลี เพราะว่ากินไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็อยากทำเก็บไว้กินเพิ่มนะคะ แล้วอีกครึ่งหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวเราเอาเก็บไว้ทำ ก๋วยเตี๋ยวไก่นะ เอาไว้ใส่น้ำซุปค่ะ สำหรับหัวไชเท้าดองเนี่ยเดี๋ยวจะให้ลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะคะของ description แล้วคลิปนี้เนี่ยจะเอาไปใส่ไว้ในวิธีการทำก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ เรามาหั่น หัวไชเท้าเป็นชิ้นแว่นๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะปอกเปลือก นะคะ ประมาณนี้นะคะ ดูอีกอันหนึ่ง ก็ปริมาณหัวไชเท้าก็ใส่ตามชอบเลยนะคะ อันนี้ไวมากคือ เรามีทำไว้เสร็จแล้ว นี่คือปริมาณหัวไชเท้าที่ใส่ค่ะ สวัสดีค่ะ Cooking with Triple M ค่ะ วันนี้เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวน่องไก่ตุ๋น ง่ายๆกันนะคะ ตามที่ ที่เรามีเครื่องที่จะปรุงนะคะ ก็เราก็จะมี อบเชยเป็นแท่งแบบนี้นะคะ จะใส่ไปอันนี้คิดว่าเป็นแท่งครึ่งนะคะ แล้วก็จะใส่โป๊ยกั๊กประมาณสามดอก แล้วก็พริกไทย หนึ่งช้อนชา กระเทียมใส่ไปสี่กลีบใหญ่ๆ แล้วก็มี รากผักชีที่แบบ ที่นี่รากผักชีมันจะ รากเล็กมากอะค่ะ ก็เลยเวลาซื้อผักชีมาเนี่ยก็จะล้างแล้วก็เก็บไว้นะคะ ก็ได้เท่านี้ แล้วก็จะใส่น้ำตาลกรวดนะคะ อันนี้ห้าสิบกรัมโดยประมาณก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยชิมแล้วก็เพิ่มรสตามใจชอบนะคะ ความหวานของน้ำซุปเนี่ย ก็จะได้จากหัวไชเท้านะคะ ที่ปอกไปเมื่อกี้นะคะ ส่วนเครื่องปรุงพวกนี้เนี่ยแมวจะใส่ลงไปในถุงอันนี้ ซื้อมาจากร้านไดโซะอะค่ะ ประมาณว่าเอาไว้ใส่ ผงเครื่องเทศเครื่องปรุงอะไรประมาณนี้เนาะ มันจะได้ไม่ทำให้ พวกนี้กระจัดกระจายออกไป จะได้ง่ายต่อการเอาออกเวลาก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วนะคะ ไก่อันนี้ก็คงจะใช้ไม่หมดนะคะ ก็จะทำแค่ประมาณกินคนละสองน่องสำหรับสองมื้อ ก็เดี๋ยวไปดู ปริมาณแล้วก็วิธีการทำได้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราเอาถุงออกมาก่อนหนึ่งถุงนะคะ มันมีประมาณตรงนี้ แล้วเดี๋ยวก็จะใส่ เรียบง่าย เสร็จแล้วเราเอาไก่ใส่หม้อนะ เดี๋ยวจะใส่น้ำอีกนิดให้ท่วมไก่นะคะ ไก่นี่แมวล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่จะเอามาใส่หม้ออย่างนี้นะคะ อย่างที่บอกนะคะ เดี๋ยวจะตั้งไฟให้ ฟองมันออกมาแล้วก็ตักออกนะคะ แล้วเสร็จแล้วเราเดี๋ยวค่อยใส่เครื่องปรุงอย่างอื่น แล้วก็ตุ๋นไปนะคะ เครื่องปรุงที่เราจะใส่ก็คงจะเป็นซีอิ๊วขาว เกลือ แล้วก็น้ำตาลนะคะ ตอนนี้ฟองก็ออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตักฟองกันเลยค่ะ เราก็ตักฟองออกพอสมควรแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาใส่ เครื่องปรุงอื่นๆเลยค่ะ ใส่หัวไชเท้าลงไปค่ะ ใส่ โป๊ยกั๊ก อ่ะไม่ใช่โป๊ยกั๊ก อ่ะ อบเชย กระเทียม ผง อันนี้ แล้วก็น้ำตาลกรวดนะคะ แมวจะใส่ซีอิ๊วขาวประมาณ สามช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ไปแค่นี้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาชิม แล้วก็เพื่อให้มีสีสันที่น่ากินนะคะ ก็จะใส่ ประมาณ หนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วดำ แค่นี้ก็ดำแล้วค่ะ ก็จะตุ๋นที่ไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อจะใส่เกลือไปด้วยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชา มันมีฟองอีกนะคะ ตัดออกอีกดีกว่า โอเค นี่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ น้ำก็งวดลงไปแล้ว เดี๋ยวจะเติมน้ำอีกนิดนึง แล้วก็จะตุ๋นต่ออีกสักประมาณ สิบห้า นาทีก็จะพอแล้วค่ะ แมวชิมซุปไก่แล้วก็ได้ที่แล้วนะคะ ก็จะปิดไฟ แล้วก็จะไปทำขั้นตอนอื่นค่ะ ด้วยการ ลวกก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็เตรียมตักเสิร์ฟค่ะ ตอนนี้เราล้างถั่วงอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปลวก แล้วเส้นก๋วยเตี๋ยวของเราเนี่ยก็จะเป็นเส้นขนาดนี้แห้งๆ เดี๋ยวก็จะลวกด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครชอบเส้นหมี่ก็เส้นหมี่ได้เลยค่ะ เราแบ่งถั่วงอกไว้ส่วนหนึ่งเอาไว้ใส่แบบกินดิบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาหั่นต้นหอมด้วยค่ะ ตอนนี้น้ำซุปของเราก็อุ่นอยู่นะคะ แมวจะตักอันนี้ทิ้ง นะคะ ขออนุญาตวาง เอาทิ้งนะคะ จะลองเช็คเส้นดูค่ะ ว่าสุกหรือยัง ยังไม่สุกนะคะ ต้องต้มไปอีกนิดนึงค่ะ ไม่ต้องล้างก็ได้นะคะ แต่ว่าแมว อยากจะล้างมันนิดนึงเพราะมันเหมือนมีแป้ง ได้แล้วค่ะ ก๋วยเตี๋ยวกับถั่วงอกของเรา เดี๋ยวไปตัก ใส่ถ้วยกันเลยค่ะ ได้เส้นแล้วค่ะ เดี๋ยวไปตักไก่ใส่เลยนะคะ สำหรับเครื่องปรุงเราก็จะมีประมาณพริกเผาของจีนนะคะ แล้วก็พริกน้ำส้ม อันนี้ก็ของจีนเช่นเดียวกัน แต่ว่าอร่อยใช้ได้เลยค่ะ ใส่กระเทียมเจียวสักนิดนึงนะคะ เรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟ